สวัสดีค่ะ ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เป็นคลิปซ้อมเดินเดินแบบนางงามนะคะ ก็วิธีการเดินนางงามเดินยังไงหนึ่งนี่นะคะ ตัวตรงพุงเริ่มออกแล้ว ตัวตรงนะคะ เชิดหน้า แล้วก็ต้องยิ้มตลอดนี่ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ นางงามก็ต้องยิ้มนะคะ ยิ้มตลอด นี่ พุงเริ่มออกแล้วอะ เริ่มกำลัง แต่ว่าดูเหมือนผอมนะ ก็อย่าคอมเมนต์ว่าห้องรกนะคะ โกรธมาก รู้ตัวว่ารก ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่อยากรู้ อะ นี่ก็เป็นวิธีการเดินนางงาม <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บาย